สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันเสาร์นะคะ ตอนนี้พี่เต็มอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้พี่เต็มมาพักอยู่ที่นี่นะคะ บ้านสวนฮักอะไรสักอย่างนี้นะ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะคะ อ่า อยู่ใกล้กับวัดภูสิงห์นะคะ อยู่กลางทุ่งนานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เต็มจะขึ้นไปที่วัดภูสิงห์นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง ภูเขาข้างหลังพี่เต็มนี้นะคะแวะมาทักทายทุกคน จ้า เดี๋ยวพี่เต็มจะพาไปดูห้องพักที่จองเอาไว้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อยู่กลางทุ่งนา ที่พักที่นี่ก็เพราะว่าอยู่ใกล้วัดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เต็มจะขึ้นไปวัด แต่เช้านะคะ ทุกคนคะไปไปดูห้องพักกันค่ะ ส่วนบริเวณห้องพักก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้มีความอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีความหรูหราอะไรมากมายนะคะ เป็นบ้านพักเป็นรีสอร์ทเล็กๆห้องก็จะประมาณนี้นะคะ พี่เต็มจองห้องเบอร์นี้นะคะ เอ ห้า ค้างคืนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เข้ามาดู ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็เหมือนห้องพักทั่วไปเลยประมาณนี้นะคะ ก็จะเหมือนห้องพักทั่วไปก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่าบริการอาหารเครื่องดื่ม ก็จะประมาณนี้ แต่เขาเขียนบอกว่าครัวปิดบริการไม่มีกำหนด ก็แสดงว่าอ่าไม่มีอาหารนะคะ มีรหัส Wi-Fi ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเป็นอ่าคาเฟ่เห็นยังเปิดอยู่นะคะ แต่ครัวน่าจะไม่มีอาหารให้บริการมาดูห้องน้ำห้องน้ำเอ้ยห้องน้ำก็จะประมาณนี้ ก็โอเคนะคะ ก็กว้างพอสมควร ก็สม <laughs> สมกับห้องก็จะประมาณนี้ เล็กๆ ห้องเล็กๆ มีอะไรนะคะ นี่ โรงแรมบ้านสวนความฮักรีสอร์ท ประมาณนี้นะคะ ค้างคืน สามร้อยเก้าสิบ บาทก็มีชั่วคราวก็มีก็เหมือนกับรีสอร์ททั่วไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เต็มก็แวะมาทักทายทุกคนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราไปเจอกันที่วัดภูสิงห์นะคะทุกคนสำหรับวันนี้พี่เต็มก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะแล้วเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย